ชวนสายคิ้วมูมาทำพวงกุญแจประตูโทริอิกันค่ะ แม่พิมพ์ อาร์ สองเจ็ดหนึ่ง ชิ้นนี้ แม่ค้าเลือกแบบที่ใช้ได้กับ ยู วี Resin โดยเฉพาะค่ะ ดอกไม้แห้งในตลับนี้นะคะ มีมุกและโลหะตกแต่งผสมอยู่ด้วยนะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆบีบ ยู วี Resin ลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ นำดอกไม้แห้งชิ้นใหญ่มาชุบด้วย ยู วี Resin ก่อน จะช่วยลดการเกิดฟองอากาศได้นะคะ จากนั้นเรียงดอกไม้ตามชอบลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ ดอกไม้แห้งชิ้นเล็กๆนะคะ เราสามารถที่จะเรียงลงไปได้โดยไม่ต้องชุบก่อนค่ะ อบด้วยเครื่องอบ ยู วี แอล อี ดี ค่ะ อบแค่แป๊บเดียวนะคะ เติม ยู วี Resin ลงไปอีกค่ะ เราจะมาเพิ่มลูกเล่นความสวยงามให้ชิ้นงานนะคะ โดยการผสมผงมุกสีทองลงใน ยู วี Resin ค่ะ หลังจากนั้นก็อบค่ะ เติม ยู วี Resin ให้เต็มแม่พิมพ์เลยค่ะ รอบนี้อบให้แห้งสนิทเลยนะคะ เมื่อชิ้นงานแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็แกะออกมาดูความสวยงามได้เลยค่ะ ส่วนที่เกินๆออกมานะคะ สามารถที่จะตัดตกแต่งได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หน้างานนูนนะคะ ก็ให้เคลือบ ยู วี Resin อีกรอบค่ะ จากนั้นก็อบให้แห้งสนิทค่ะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ประตูโทริอิของมงคลของญี่ปุ่น เอาไว้พกติดตัวแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเวิร์กช็อปกับเรา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ไอ ดี แอท ปั้นฝันสตูดิโอ ค่ะ